สวัสดีครับ วันนี้ผม อยากจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับ ก็คือการออกจากงานมาทำเกษตร ซึ่งผมทำคลิปวันนี้วันที่หนึ่ง สิงหาปีหกเจ็ดครับ ผมออกจากงานตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาปีห้าเก้า ก็หลายปีฮะแปดปีแล้วครับ จะเข้าปีที่เก้าแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ ถ้าถามว่าผมทำอะไรบ้าง ผมทำสวนพื้นที่สิบไร่ครับ เป็นเกษตรผสมผสาน ถ้าถามถึงรางวัลที่ได้รับก็เคยไปเคยได้รับเมื่อปี ผมจำไม่ได้น่าจะหกหกครับ เป็นของจังหวัดเป็น ที่สองได้ รางวัลของอะไรเนาะ เกษตรผสมผสาน ตอนนั้นก็ไม่ได้มี บ้านไม่ได้มีอะไรขึ้น หลักเกณฑ์การคิดมันก็จะมีอะไรต่างๆ แต่ถ้าถามผมว่าให้ไปประกวดอีกไหม ผมบอกผมไม่เอาหรอก อยู่แบบนี้ดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องไปให้ใครรู้จักมากหรอก เราจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ไม่มีเวลาทำสวน เพราะปกติเวลาผมอยู่สวนเนี่ยก็จะมีแขกเข้าเยอะ แล้วก็บางทีก็จะมีคนมาดูงานเยอะมาก วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าออกจากงานมาทำเกษตรเนี่ย ปัญหาที่ต้องเจอมันมีอะไรบ้าง เตรียมตัวยังไง เมื่อก่อนทำอะไร อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆ อาจจะดูน่าเบื่อ ถ้าเพื่อนๆไม่สนใจก็กดข้ามได้ แต่ถ้าอยากฟังประสบการณ์คนคนหนึ่งที่เขาอยู่มาถึงทุกวันเนี่ย โดยที่เขาไม่ได้มีเงินเดือนเลยเนี่ย เขาทำอะไรแบบไหนยังไงก็ฟังเป็นแนวทางได้ครับตรงนี้ ผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ทำงานเหมือนเพื่อนหลายคนที่ดูคลิปอยู่เนี่ยฮะ ถ้าถามเป็นเงินเดือนครับว่าเออพูดถึงเรื่องเงินเดือนเนาะมันก็จะ ว่ามันเสียมารยาทเนาะแต่ผมก็บอกครับว่าเมื่อเมื่อตอนผมทำเมื่อก่อนตั้งแต่ปีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตอนนั้นน่ะ เงินเดือนก็อยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นหก เนี่ยฮะ ก็ เมื่อก่อนเลยไม่ใช่เมื่อก่อนหรอกพื้นฐานผมคือที่บ้านผมทำนาอยู่แล้วพ่อกับแม่เป็นชาวนา แล้วเราก็ปลูกพืชเชิงเดี่ยวตั้งแต่เด็ก พอโตมาพ่อกับแม่ก็พาไปเช่าที่เสริงสาง จังหวัดนครราชสีมาปลูกมันสำปะหลังปลูกหลายปีครับค่าเช่าก็ก็ถือว่าแพงครับ แล้วก็พี่ชายก็พาไปเช่าที่ที่วัฒนานครสระแก้ว ปลูกอ้อยตรงนั้นอยู่ติดกับชายแดนเขมรเลยครับก็มองไปเห็นเลย น่าจะมีแค่ คูน้ำหรือเป็นห้วยนะครับ ขั้นระหว่างประเทศเขมรกับไทยแค่นั้น ก็ถามเรื่องรายได้เวลาเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวเราจะมองว่าปลูกเยอะๆทำพื้นที่เยอะๆจะได้เงินเป็นก้อนใหญ่ได้จริงครับ แต่ถ้านับกำไรขาดทุนเนี่ยโอ้โหเบียดครับ มีเสี่ยงเหมือนกันมีเฮเลยครับ เพราะว่าเงินมันได้ก็จริงแต่ว่ากำไรมันมันน้อยมันไม่คุ้มกับที่เราทำเพราะเรามองว่า เราจะจ้างเขาทำนู่นนี่นั่นเราทำเองบ้างจ้างเขาบ้างแต่สุดท้ายปลายทางมันไม่ work ผมก็เลยคิดนะครับว่าเออเราเอาทุนมากมายไปทำที่ของคนอื่นทำไมเราไม่ลองทำที่ตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าคิดแล้วผมก็ทำเลยนะ คือด้วยปัญหาเวลาเราทำงานเนาะทุกๆคนมีปัญหาแตกต่างกันแต่ผมผมคิดตรงที่ว่า การทำงานเนี่ยถึงเราจะคิดไปขนาดไหน สโคปงานมันมีเราเกินตรงนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเราทำด้วยตัวเองเนี่ยเราคิดแบบไหนเราสามารถทำได้ ซึ่งผมก็เป็นคนค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเอง ผมก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเธอถ้าออกมามันไหวไหม แต่ไม่ใช่ว่าผมทำเกษตรอย่างเดียวนะครับ ตอนผมออกมาคือที่บ้านผมเนี่ย ผมขายของทุกอย่าง ยี่สิบ อยู่ด้วย มันก็มีรายได้ทางหนึ่งอยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยมาทำสวนตรงนี้ ผมเริ่มต้นจากพื้นที่ สิบ ไร่ ซึ่งที่บ้านไม่ได้อนุญาตให้ทำเลยครับ ซึ่งพ่อผมก็มีที่หลายแปลงอยู่ แต่ผมจะทำที่เดียว เขาก็ไม่อนุญาตหรอกครับ แต่มันไม่มีใครเห็นด้วยหรอกครับ ที่เราจะออกจากงานมาทำสวนทำเกษตรเนี่ย เพราะเขาเสียดายเงินเดือน ถึงมันจะมากจะน้อยก็ช่าง เขาคิดว่าเงินเดือนมันได้ทุกเดือน แต่เราไม่ชอบแบบนั้น ผมก็เลยตัดสินใจบอกว่าเดี๋ยวผมลองทำดูก่อน ถ้ามันไม่ work ผมก็กลับไปทำงานคืนได้ เพราะผมอายุก็ยังไม่เยอะ ตอนที่ผมออกมาผมก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีแค่นั้นเอง อืม เขาก็เลยตกลง ซึ่งพืชแรกที่ผมปลูกเลยคือฝรั่งกิมจูครับ บ้านผมแถวเนี้ย ผมอยู่ห้วยราชเนี่ย เส้น สองสองหก บุรีรัมย์สุรินทร์ ถ้าเพื่อนๆคนใดขับผ่านบ่อยๆเนี่ย เขาจะขายฝรั่งกิมจูเยอะมาก เออ ตอนแรกผมก็คิดว่าทำเหมือนเขาเนี่ยมันจะขายได้ไหม แต่พอดีตลาดมันกว้างครับตรงนี้ ผมก็เลยปลูกเลยครับ สามร้อย ต้นจัดเต็ม วางระบบแผน วางระบบน้ำ วางแผนอย่างดี แต่แผนทุกอย่างมันล่มได้เสมอครับ ไม่ว่าคุณจะมีแผน หนึ่ง สอง สาม มันเหมือนการขี่จักรยานครับ ซึ่งเรารู้ว่ามันขี่ยังไง แต่ถ้าเราไม่เคยยังไงมันก็ล้ม ทีนี้ปัญหาแรกที่ผมเจอเลยก็คือ เออ เรา เรามีพื้นฐานอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เราไม่มีพื้นฐาน ที่ผมเจอก็คือเราทำลูกฝรั่งไม่สวย เราจะขายลูกฝรั่งไม่สวยไม่ได้ ก็ใช้วิธีนั่นนู่นนี่อยู่นานครับ อันนี้คือปัญหาแรก ก็ปีที่สามครับ ถึงจะเริ่มมีรายได้จริงจากการปลูกฝรั่ง พอฝรั่งมันออกเยอะ สามร้อย ต้น มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ มันเยอะมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน นั่นคือแรกๆที่เรา เราปลูกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งส่วนหนึ่งของผมมันไม่ work ผมก็เลยตัดสินใจโละออกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าต้นพันธุ์ผมเอามาจากสองแหล่ง แหล่งแรกมันโอเค อีกแหล่งมันไม่ work มันก็ไม่ work ด้วย ผมก็เลยตัดสินใจปลูกไผ่กิมซุงว่ามันไม่ต้องดูแลปลูกทิ้งเก็บหน่อขายได้ เออ อันนี้เป็นรายได้ที่ง่ายที่สุดเลยครับสำหรับการทำสวน ต่อมาผมก็ปรับพื้นที่ครับ มีคูมีบ่ออะไรเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่ผมไม่ทำก็คือการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์มันไม่ มัน มันทิ้งไม่ได้ครับ มันทิ้งไม่ได้ไง เลี้ยงปลามันอาจจะทิ้งได้บ้าง เลี้ยงวัวต้องให้อาหารทั้งวัน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไม่ต้องพูดถึงครับ ดูแลตลอด ซึ่งผมไม่ชอบอะไรแบบนั้น ผมจะเลือกปลูกพืชอย่างเดียว รายได้หลักตอนนี้ก็จะมาจากผักสลัดครับ ผมทำผักสลัด เพื่อนๆก็ไปดูในช่องผมได้นะครับ ก็ดูว่า เออ ผักสลัด ผมก็ปลูกขายในร้านอาหารชั้นนำของบุรีรัมย์ แล้วก็โรงแรมในตัวเมืองบุรีรัมย์เนี่ยครับ ผมจะขายโดยตรงกับ กับร้านอาหารเลยไม่ได้ผ่านคนกลาง อย่างหนึ่งครับ เมื่อก่อนผมเคยทำผักแล้วก็ไปส่งต่างจังหวัด ซึ่งผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปส่งไกลแล้วผมส่งกับพี่สาวผมนี่แหละ อยู่ตลาดดอนแขวน เสิงสาง โคราช ผมไปกลับ ขับไปก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยฮะ ขับกลับก็ไปกลับก็สองร้อยโล ก็ไม่ได้ไปทุกวันนะครับ สองสามวันครั้งตอนแรกๆที่ผมทำสวนเนาะ ระหว่างที่ผมรอฝรั่ง แต่แล้วทีนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งว่า เวลาเราทำเนี่ยฮะ สิ่งสำคัญที่สุดเลย ก็คือมาตรฐาน มาตรฐานไม่ใช่ว่าคนอื่นมากำหนดเรานะครับ เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นมาตรฐานของเราเอง ไม่ว่าผมจะทำฝรั่ง ผมก็ทำปลอดสาร หลายคนก็ติงผมนะครับว่า ผมไม่เชื่อหรอกว่าทำปลอดสารได้จริงไม่จริง สำหรับผมนะ คำพูดแค่นั้นนะ <laughs> ผมไม่สนหรอกครับ นั่นคือคำพูดของเขา นั่นคือวิธีคิดของเขา เขาคิดไม่ดี การที่เขาจะไปทำอะไรมันก็ยากสำหรับเขาอยู่แล้ว แต่เหตุผลที่ผมต้องทำปลอดสารว่าแฟนผมไม่สบาย ไตเขาไม่แข็งแรง ผมก็เลยต้องทำปลอดสาร เพราะเขาโดนไม่ได้ แค่นั้นนะครับ เป็นที่มาของเวลาเราทำสวนต้องปลอดสาร ทุกอย่าง ต้องปลอดสาร แล้วที่สำคัญนะครับ มาตรฐานแล้วอย่างหนึ่งคือเรื่องราคา ผมจะไม่แกว่ง ไม่ว่าจะเป็นการขายผักสลัด ทุกร้าน ทุกโรงแรมราคาเดียวกันหมด ราคาเดียวทั้งปี ไม่ได้มีขยับขึ้นขยับลง ผมขายเหมือนกันหมด แล้วก็ฝรั่งเหมือนกันครับ ผมก็ขายราคาเดียวไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจรลูกค้าประจำ แต่ว่าราคาปลีกกับส่งจะต่างกัน แค่นั้น แต่ผักสลัดไม่ส่งครับ เพราะว่าผม ผมไม่พอขาย ผมให้ลูกสวนผมทำให้ ผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าวันหนึ่งผมมาทำสวนแล้วถึงขั้นมีลูกสวนมาทำของให้เราส่งขาย แต่พอมันมาถึงจุดจุดหนึ่งก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ถ้าเพื่อนๆจะออกจากงานยังไง แน่นอนครับทุกคนมีแผน ผมไม่เถียงหรอก ทุกคนมีแผน แผนดีเลย และที่สำคัญเวลาทำงานเราเก่ง เราคิด แล้วเราจะมองว่าคนนั้นทำไมไม่ทำแบบนั้น คนนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้ ทำอย่างนั้นดีกว่าอย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่าอย่างนั้น เราจะเก่งไปหมดเลย แต่วันหนึ่งที่เรามาลงมือครับ โลกแห่งความจริงกับความคิดมันคนละเรื่องกันครับ ก็มาลองดู ถ้าจะออกจากงานยังไงก็ไตร่ตรองให้ดีนะครับ ถ้าเป็นผม ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่า มาทำไว้ก่อน สร้างไว้ก่อน จ้างคนดูแลไปก่อน พอเขามีผลผลิตแล้วเรารู้ว่าผลผลิตนั้นน่ะ มันตอบโจทย์กับค่าใช้จ่ายรายเดือนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยได้ ก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนึง เพราะอย่างผมออกมาไม่ใช่ผมออกมาไม่มีหนี้นะครับ ผมก็ยังมีงวดรถมีประกันมีนู่นนี่นั่น ค่าใช้จ่ายที่แบบต้องจ่ายทุกเดือนเนี่ย ก็ สองหมื่น บวกๆ ซึ่งมันก็เกินเงินเดือนที่ผมทำอยู่แล้ว แต่ว่าที่ร้านจ่ายไหว ผมก็เลยมาทำตรงนี้เพิ่ม แต่พอโควิดเข้ามาแล้วก็กับยุคปัจจุบันเนี่ย ร้านเงียบเลยครับ ก็มาได้จากสวนเนี่ย จ่ายทุกอย่าง อืม ก็กว่าจะอยู่ตัวก็ลำบากเหมือนกันครับ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าเพื่อนๆจะออกจากงานประจำมาทำเกษตรยังไงเนี่ย ดูเรื่องตลาด และที่สำคัญครับ พืชที่จะปลูก เพื่อนๆไม่ต้องทำตามกระแสนะครับ พืชกระแสมีเยอะที่เราเจอมากมาย ยกตัวอย่างข้างๆแถวผมอยู่อินทผลัม ผมทำคลิปปีหกเจ็ดเนาะ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยโลเจ็ดแปดร้อยเลยบ้านผม ตอนนี้โลละร้อยก็ยังขายยากครับ แต่ผมไม่ใช่พูดว่าให้เพื่อนๆไม่ปลูกนะ แต่เราสามารถทำอะไรก็ได้ แต่เรารู้จักมองหน่อย อย่างผมปลูกฝรั่ง ผมปลูกแค่กิมจู ผมไม่ปลูกอย่างอื่น เพราะว่าอะไร เราจะไปตกกับดักครับ กับดักที่เรียกว่ากับดักการตลาด ผม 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 ผมพูดเอง ผมคิดเองว่ามันคืออย่างนั้น มันเป็นยังไงผมเล่าให้ฟัง อย่างเมื่อก่อนที่เราปลูกมะนาวเนาะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ปลูกมะนาวในวงบ่อ หลายคนก็บอกว่าปลูกมะนาวหนึ่งต้นเนี่ยได้กำไรมากกว่าทำนาหนึ่งไร่ มันก็จริงครับ เวลาที่เขาคิดแบบนั้นแบบนั้นในราคาณตอนนั้น อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ทุกอย่าง demand supply ครับ กำลังซื้อกับกำลังผลิตมันแตกต่างกัน แค่นั้นเนี่ย เหมือนวัวตอนเนี้ย ที่เมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนาะ เพื่อนๆผมหลายคนก็ซื้อวัวมาครับ เยอะ ตัวหลักแสนอะไรแบบนี้ แต่ผมก็ไม่เล่นกับเขา เพราะว่าผมไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ เพราะผมมองว่ามันลำบาก มันเสียเวลา ผมทิ้งไม่ได้ มันแอบไปเที่ยวไม่ได้ครับ เนี่ยวัตถุประสงค์ผม แต่ผมก็ไม่ใช่คนไปเที่ยวบ่อยหรอก แต่การดูแลสัตว์เลี้ยงนั้นมันลำบาก เพราะว่ามันต้องมีเรื่องโรคเรื่องอะไรมัน แต่พืชก็มีนะครับ แต่อย่างว่าคนเราถนัดไม่เหมือนกัน แต่พอเรามาเจอเรื่องราคาเนี่ย ซึ่งเราขาย เราซื้อวัวเป็นฝูงเนี่ย แล้วเราจะไปขายราคาเนี่ย เราหรือพ่อค้ากำหนดครับ ผมถามแค่นี้แหละ แต่ถ้าผมทำสวนของตัวเองเนี่ย ใครมาก็ช่าง ราคาผมกำหนดครับ ไม่ใช่เขา ถ้าเขาให้เยอะกว่าผมเอา ให้น้อยกว่าผมไม่ขาย เพราะผมไม่มีเหตุผลที่จะต้องขายให้เขา แค่นั้นนะครับ เราต้องยึดมั่นในแนวทางของเราครับ แค่นั้น แล้วที่สำคัญที่สุดครับ เวลาเราทำสวน สิ่งหนึ่งที่จะเจอขี้ปากชาวบ้านนะ ผมพูดตรงๆเลย ไม่ต้องไปแคร์หรอกครับ ใครไม่เจอหรอกครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ ก็ให้เขาพูดไปแสดงว่าเขาว่าง เขา เขามีเรื่องเราไปพูดแสดงว่า เฮ้ย เราสำคัญนะเว้ย เขาจะเครียดเรื่องเรา นั่นปัญหาเขาไม่ใช่เรา ใครไม่เจอล่ะครับ ทุกคนเจอครับ แต่ผมบอกเลยไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกครับ คนเหล่านั้นมันมีทุกที่ทุกพื้นถิ่นครับ แล้วที่สำคัญครับ เวลาเราทำสวนหรือเราขายของอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีสิ่งหนึ่งถ้าเราขายแถวแถวโซนที่เราอยู่เนี่ย มันจะไม่ได้รับการตอบรับครับ เพราะว่าเขาจะไม่ซื้อของ อ่า คนในหมู่บ้าน บ้านผมเป็นอย่างนั้นครับ ผมกล้าพูดแบบไม่อายเลย แต่โชคดีครับ อย่างผมขายของเนี่ย หมู่บ้านผมหมู่บ้านเล็กครับ สิบกว่าหลังคาเรือน นอกนั้นหมู่บ้านอื่นครับ เขาซื้อ อย่างผมทำผักตรงเนี้ยที่สวนเนี่ย ปลูกฝรั่ง ปลูก อ่า มะพร้าว ปลูกผักสลัด ปลูกไผ่เนี่ย ผมเป็นคนหมู่บ้านอื่น มาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง มันก็เลยได้รับการยอมรับอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าถามว่ามันมีคนแบบนั้นแบบนี้ มีครับ แต่ไปแคร์เขาทำไมครับ ธุระไม่ใช่ ผมจะเป็นคนประมาณนี้ครับ แรงมาแรงไป อย่าไปแคร์เขา ทีนี้เวลาเพื่อนๆจะมาทำสวนทำเกษตร เรื่องที่สำคัญที่สุดคือระบบน้ำนะครับ ต้องให้มันเหลือใช้นะครับ เหลือใช้เลย อย่าพูดแค่ว่าพอ แค่นี้พอ เพราะว่าเวลาเราปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราไม่ได้อยู่แค่นี้หรอก เราจะขยับไปเรื่อย อย่างผมตอนแรกผมปลูกแค่ฝรั่ง สุดท้ายผมมีไผ่ มีผลไม้ มีมะพร้าว มีส่วนของป่า มีส่วนของผักสลัด เยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะมีอะไรเป็นนักหนา คือพอเวลามันว่างมันคิดได้มันก็จัดมันก็ทำไปเรื่อยๆ นั่นนะครับคือคน แต่ถ้าเมื่อใดที่เพื่อนๆคิดว่าฉันจะปลูกสมมุตินะครับ ปลูกฝรั่ง สองไร่ ระบบน้ำฉันแค่นี้พอ แค่นี้พอแล้ว <laughs> มันพอตอนนี้ครับ อีกสองปีเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะคิดขยับขยาย อันนี้จากประสบการณ์ผมนะ ก็ลองไปปรับใช้เอา เพื่อนๆคนใดทำ อยากทำเกษตร อยากทำอะไรยังไงก็ศึกษาให้ดีนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องดูให้ออกว่า อ่า พืชที่มันอยู่ตัว หมายถึงว่าถ้าเราอยู่ตรงไหนปลูกพืชตัวนั้น พืชท้องถิ่นจะดีกว่า เพราะมันโรคแมลงมันจะน้อย มันทนทานกว่า แต่ถ้าอย่างผมอยู่บุรีรัมย์เนี่ย ที่ผมครึ่งหนึ่งเป็นดินภูเขาไฟ ครึ่งหนึ่งเป็นดินทราย ถ้าผมปลูกทุเรียน ใครไม่เคยปลูกหรอกครับ หมดเป็นหลายหมื่นเหมือนกัน ไม่ได้หรอกครับ อ้าว แล้วที่ดินภูเขาไฟล่ะ ก็ภูเขาไฟผมน่ะน้ำมันท่วม ไอ้ส่วนดินทรายมันก็เป็นดินทรายอมน้ำ ปลูกทุเรียนยังไงก็ไม่ work ผมก็เลือกไปปลูกอย่างอื่นครับ ฝรั่ง ส้มโอ ไผ่ แค่นั้นนะครับ มะม่วง ได้ขายเหมือนกัน แต่ราคาอาจจะไม่ดีเท่าเขา แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงครับว่ามันจะเป็นหรือเปล่า ลงทุนสูงจะได้ทุนไหม อะไรแบบนี้ ลองดูนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือวางแผน ทุกคนมีแผนเนี่ย แต่แผนสำรองต้องเยอะหน่อยครับ ทุนแน่นอนครับ ทุกคนมีรู้ว่าเราต้องใช้ทุนเท่าไหร่ และที่สำคัญครับ จัดแปลนให้ดีครับว่า เออ ตรงนี้วางตรงนั้น ตรงนั้นวางตรงนี้ พืชตรงไหนวางยังไง อย่าง อ่ะ ผมยกตัวอย่างสองอย่าง อย่างมะพร้าวกับ ไม่ใช่มะพร้าว เอาง่ายๆเลย มะม่วงกับขนุน มะม่วงนี่ต้องโดนแดดหน่อย เพราะว่าลูกมันออกตรงปลายดอกเนาะ ปลายยอดมันเนี่ย นั้นต้องรับแสงมากกว่า แต่ถ้าขนุนเนี่ย ลูกเขาออกตามต้นได้ ไปยัดตรงไหนมันก็มีลูก มันก็จะต่างกันครับ เลือกพื้นที่ให้เหมาะกับพืช เลือกดินให้เหมาะกับพืช แค่นั้นนะครับ สำคัญที่สุดก็คือตลาด แล้วอย่าแกว่งตามกระแสครับ เห็นฝรั่งพันนู้นพันนี้แพงๆเอามา บ้านเราใครจะซื้อครับ โลละร้อยน่ะ ผมขายสามโลร้อยมันยังขายยากเลยนะ อันนี้ผมพูดจริงๆ ถ้ามาโลแปดสิบโลละร้อยห้าสิบ โอ้โห อย่างผมปลูกผักสลัดขายเนี่ยผมขายแพงนะ ผมขายโลละร้อยมาตั้งแต่ผมเริ่มปลูกปี สองพันสิบเจ็ด บ้านผมไม่ค่อยมีคนซื้อหรอกครับ คนซื้อนับหัวได้ ถ้า ถ้านับเป็นรายได้ต่อเดือนเนี่ย คนที่มาซื้อในสวนเนี่ย เออ ได้อยู่มั้ง สามร้อยบาท แต่ถ้าเทียบกับผมส่งร้านอาหารเนี่ย ได้มากกว่าเติมเลขศูนย์อีกตั้งสองตัว แล้วก็บวกไปอีกเยอะ แค่นั้นนะครับ ต่างกันเยอะเลย อ่ะ ก็ไปดูนะครับ หาตลาดมาตรฐานอยู่ที่ตัวเรา กล้าเข้าไปหาร้าน แล้วก็อย่าไปแคร์คำคนแค่นั้นนะครับ จัดไปเลย อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆที่อยากจะทำสวนทำเกษตร ไม่ต้องรอให้เราเกษียณหรอกครับ เกษียณมาบางทีบางคนแข็งแรงก็ดีไป ถ้าบางคนไม่แข็งแรงแค่จะเดินก็ลำบากเหมือนกัน ก็ไปคิดแล้วกันนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ